ผมชื่อปีโป้ครับ ผมเป็นเด็กเลี้ยงง่ายครับ ผมไม่ดื้อแล้วก็ไม่ซน คนหูแฮง ไม่ดื้อไม่ซนเลยครับ ลุกขึ้น ไป ลุก ไปหาพ่อในบ้าน ไป พ่ออยู่ในบ้าน ไป ไปหน้าทุ่งวะ โอ้ย มันค่ำอยู่ ไป โดด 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 โดดขึ้น โดด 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 นึกว่าสิโดดเป็น มีเพื่อนเป็นปูชิก เพื่อนผมคือปูชิกเหรอ ปูชิก ปูชิกครับ มีเพื่อนเป็นปูชิก